ในยุคที่ทุกวินาทีคือการเปลี่ยนแปลง คุณพร้อมก้าวทันคลื่นลูกใหม่ที่จะพลิกโฉมสุขภาพมนุษยชาติหรือไม่ วันนี้เทคโนโลยีกำลังทำลายกำแพงทุกด้านตั้งแต่ AI ที่เรียนรู้เร็วกว่าสมองมนุษย์ ไปจนถึงวิทยาศาสตร์ที่เข้าถึงรหัสชีวิตอย่างพันธุกรรม แต่คำถามคือเราจะใช้คลื่นพลังนี้เพื่อสร้างสุขภาพที่แท้จริงเฉพาะบุคคลได้อย่างไร LifeAI คือคำตอบแห่งยุคสมัย เราคือผู้บุกเบิกโซลูชันสุขภาพที่ผสานวิทยาการกรรมพันธุ์ขั้นสูง Precision Genetics และ AI Decoding เพื่อปลดล็อกศักยภาพชีวิตทุกเซลล์ให้สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของคุณ ภายใต้วิสัยทัศน์ของดร.ตวนเขา ผู้บุกเบิก LifeAI และพันธมิตรทางวิทยาศาสตร์ระดับโลก Genetica UCSF Illumina Thermo Fisher Scientific เราไม่เพียงวิเคราะห์ยีน แต่สร้างระบบนิเวศสุขภาพแห่งอนาคตที่ทุกคนเป็นเจ้าของข้อมูลพันธุกรรมของตัวเอง Genetica มีความแม่นยำ 99.9% สำหรับชาวเอเชีย ด้วย AI ที่ได้รับการฝึกเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ ได้รับการรับรองมาตรฐาน CLIA และ CAP มาตรฐานห้องปฏิบัติการระดับทองสากล Genetica LifeAI เป็นบริษัทสัญชาติอเมริกันที่ดำเนินงานในสหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ เวียดนาม อินโดนีเซีย เกาหลีใต้ และปัจจุบันได้เปิดตัวที่ประเทศไทย Genetica มีผลิตภัณฑ์นำเสนอเฉพาะทางมากถึง 29 รายการ และแบ่งเป็น 3 กลุ่มที่เหมาะสม คือ เด็ก ผู้ใหญ่ สุขภาพ G-Stroke วิเคราะห์ความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมอง G Diabetes ตรวจหาความเสี่ยงโรคเบาหวาน G ADHD ตรวจคัดกรองความเสี่ยงของโรคสมาธิสั้นที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม G Intel วิเคราะห์ 5 ลักษณะ 181 ยีน เพื่อปรับปรุงแผนพัฒนาตนเองและการเรียนรู้ให้เหมาะสม G Care วิเคราะห์ 16 ลักษณะ 200 ยีนขึ้นไป เข้าใจจุดแข็งและจุดที่ต้องปรับปรุงทางโภชนาการและสุขภาพเฉพาะบุคคล G Pro วิเคราะห์ 33 ลักษณะ 300 ยีนขึ้นไป เข้าใจศักยภาพทั้งหมด ลักษณะนิสัย โภชนาการ ร่างกาย และความเสี่ยงด้านสุขภาพเพื่อป้องกันโรคทางพันธุกรรมตั้งแต่เนิ่นๆ ด้วยขั้นตอนง่ายๆ เพียงแค่เก็บตัวอย่างน้ำลาย ไม่ต้องเจาะเลือด หรือไปโรงพยาบาล ทุกคนสามารถทำเองได้ที่บ้าน แม้แต่เด็ก ด้วยชุดเก็บน้ำลายที่ได้มาตรฐานสากล Genetica ช่วยให้คุณเข้าใจร่างกายของตนเอง LifeAI ช่วยให้คุณควบคุมข้อมูลและเปลี่ยนมันเป็นมูลค่าเพื่อชุมชน นี่ไม่ใช่แพลตฟอร์มเทคโนโลยี แต่เป็นการเคลื่อนไหวเพื่อเสรีภาพ และอธิปไตยของข้อมูลส่วนบุคคลในยุค AI หรือควรเรียกว่า LifeAI ด้วยเครื่องมือเหล่านี้ Life ID Passport Web3 ส่วนตัวที่ใช้ DNA ของคุณ ยืนยันตัวตนอย่างแท้จริง Life App ทางเชื่อมสู่อนาคตที่เป็นศูนย์กลางของเครือข่ายชุมชน Life Marketplace ศูนย์รวมผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ออกแบบมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ Life Chain บล็อกเชนที่สร้างขึ้นเพื่อให้คุณเป็นเจ้าของตัวตนอย่างแท้จริง Life Point เปลี่ยนทุกการช่วยผู้คนให้กลายเป็นคุณค่าที่เพิ่มขึ้น Life Community Community ของคนรุ่นใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยความมุ่งมั่นร่วมกัน เครื่องมือเหล่านี้ช่วยให้ผู้ใช้สร้างมูลค่าให้ตนเองและชุมชนไม่ใช่แค่รับรางวัล 4 สิ่งที่คุณได้รับเมื่อร่วมเดินกับ Genetica LifeAI 1. กรรมสิทธิ์ในข้อมูลพันธุกรรมแบบยีน NFT 2. ทีมแพทย์และ Data Scientist ระดับโลกเป็น partner 3. ผู้ช่วยอัจฉริยะ AI Agent 4. การขับเคลื่อนนโยบายสาธารณสุขระดับชาติด้วยเทคโนโลยีที่แม่นยำ สุขภาพที่ดีที่สุดไม่ได้เริ่มด้วยยาวิเศษ แต่เริ่มที่ข้อมูลที่ถูกถอดรหัสและออกแบบเพื่อคุณโดยเฉพาะ วันนี้คือจุดเริ่มต้นของอนาคตที่คุณกำหนดเอง
LifeAI Your DNA Your Future.